พร้อมไหมครับเดี๋ยวผมนับให้ครับ โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราจะนับพร้อมกันสามสองหนึ่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับสามสองหนึ่งครับผม อ่า โอเคครับผมมาขอเสียงปรบมือหน่อยครับผมนะครับ ก็เป็นพิธีเปิดนะครับกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ HWP นะครับ Open House สองพันยี่สิบห้า ครับ เรียนรู้สร้างสรรค์นำนวัตกรรมสานฝันสู่อนาคตครับผม ด้วยสามฤดูกาลนี้นะครับคณะผู้บริหารแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ ของเรานะครับ